สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนนะคะ มาดูชายชลค่ะ บอนสีชายชล ต้นนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ชายชลของเรานะคะ ก็หลุดไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลุดป้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีติด อยู่นิดนึงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ จากใบแรกนะคะ ใบแรกอย่างสวยเลยนะคะเพื่อน อันนี้จะเป็นใบแรกนะคะ ใบแรกใบสองค่ะ ก็ยังมีป้ายอยู่นะคะ ใบสามนะคะ ก็ติดมาหน่อยนึงค่ะ ส่วนใบสี่นะคะ ต้องสังเกตดีๆนะคะ นี่อยู่ปลายใบนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะดูใบที่ห้านะคะ ว่านางจะมา หรือไม่มานะคะ ถ้าไม่มาก็คือหลุดป้ายเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ นี่นะคะ บอนสีชายชลก็เป็นบอนสีที่ต้องคอยลุ้นกันตลอดเลยนะคะ ก็บอนสีชายชลนะคะ ก็เป็นบอนสีที่เป็นสายลุ้นนะคะ ลุ้นว่าจะมีป้ายมาให้เราทุกใบไหม หลุดป้ายเมื่อไหร่นะคะ แต่ของเราก็เริ่มหลุดป้ายไปแล้วค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะว่ามีตรงขอบใบตรงนี้นะคะนิดเดียวเอง นี่นะคะ ใบที่ห้านี่เราก็ต้องเอาไปลุ้นอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ บอนสีชายชลนะคะ ก็เป็นบอนที่ต้องคอยลุ้นจริงๆนะคะ ก็เป็นบอนที่มีความสวยเป็นบอนป้ายนะคะ แต่ว่าต้องเป็นบอนสายลุ้นนะคะ แล้วก็อีกตัวนึงนะคะ ที่จะให้ดูวันนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นบอนสีแสนคแมนนะคะ ก็หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาแดงทุกใบเลยนะคะ ตอนที่พามานะคะ ใบแรกใบสองใบสามก็ยังเป็นใบเขียวป้ายแดงอยู่นะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นใบแบบว่าแดงไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นบอนแผงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ อันนี้ใบที่สามนะคะ ของเรา หลุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลายเป็นบอนแผงไปแล้วนะคะ ก็ต้องคอยลุ้นไปอีกทีนึงนะคะ ตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาออกมาจากตู้เลยนะคะ เราจะไม่เข้าตู้แล้ว เราจะเอาออกมาตั้งนอกตู้เลย แล้วก็ให้นางพักอยู่ในร่มสักประมาณ2วันนะคะ เราก็จะเริ่ม เอาออกไปตั้งกับแดดค่ะเพื่อนจะเป็นแดดเช้านะคะ แดดเช้าสักประมาณ2ชั่วโมงนะคะ เอาแค่แดดเช้าพอแดดอ่อนๆนะคะ เพราะว่านางเคยอยู่แต่ในตู้มานะคะ ถ้าเอาไปเจอแดด ครึ่งวันเลยนะคะ ก็จะรับไม่ไหวนะคะ ต้องค่อยๆฝึกเข้าไปค่ะ แต่ว่าต้องโดนแล้วค่ะ รอบนี้ต้องโดนตากแดดแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหลุดป้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เคยตัวค่ะ อยู่ในตู้จนเคยตัว นะคะ ก็จะมีหลายๆตัว อันนี้จะเป็นธิดา ออกมาจากตู้เมื่อกี้กำลังจะเปลี่ยนดินนะคะ ว่าดิน เริ่มมีการเสื่อมไปแล้วนะคะ ดิน นี่นะคะ ดินเขาไม่โอเคแล้ว จะเปลี่ยนดินนะคะ ส่วนตัวนี้นี่ อันนี้ก็แอบสงสัยว่าเอ๊ะเป็นอะไรเนาะ ยอดหายไปนะคะ ก็นึกขึ้นได้นะคะ ว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ แตกมาประมาณ2ใบ แล้วก็อีก1หลอดนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าอะไรกัดยอดนะคะ ขนาดอยู่ในตู้เนาะ ยอดหายไปหมดเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็แตก จริงๆแล้วเสน่ห์จันทร์อันเนี้ยที่เขาให้มาเป็นชิ้นแค่หน่อยเดียวนะคะ พอเราเอามาเลี้ยงเอามาอยู่ในตู้นะคะ แตกมาประมาณ 2-3 ใบ แต่ว่าตอนนี้ก็หายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ยอดนะคะ อยู่ในตู้ไม่รู้ว่าตัวอะไรกินนะคะ ไม่เปิดตู้มาประมาณ 3-4 วันนะคะ ก็มาดูอีกทีนะคะ ชายชนก็หลุดป้ายนะคะ นี่ชายชนก็หลุดป้าย แสนคแมนเราก็หายไปหมดเลยค่ะ กลายเป็นบอนแผงไปแล้วนะคะ เสน่ห์จันทร์ขาวเราก็ยอดหายเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ กับบอนสีสายลุ้นนะคะ บอนสีชายชนและแสงคแมนนะคะ ก็ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนนะคะ มาชมบอนสีนะคะ สายลุ้นกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ